เมื่อวานนี้ผมใส่ปุ๋ยแป้งเนี่ยแป้งที่โพสต์ในแอปฟ้าให้เพื่อนๆดูครับ ก็ ตั้งใจว่าจะ ทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมปั่นดินอะบนหลังถนนอะเพื่อนๆเนี่ยบนถนนอะบนคันนาเก่าอะนะ ผมรื้อเพราะว่าหญ้ามันสะสมเยอะ ทีนี้พอเวลาผมรื้อปุ๊บเนี่ย ลูกหญ้ามันก็ตกไปฝังอยู่ในดินแล้วพอฝนตกอ่ะ ดินมันก็ได้ความชื้น พอดินได้ความชื้นอมความชื้นก็ทำให้เม็ดหญ้ามันก็ได้ความชื้น พอเม็ดหญ้ามันได้ความชื้น ก็เห็นลูกหญ้าลิเกหญ้าพุ่มพวง คิดไปคิดมาเนี่ยจะทำยังไงให้สิ่งที่ผมเห็นอยู่เนี่ย มันเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆอีกหลายๆชีวิต ได้เอาเทคนิคดีๆเนี่ยไปใช้ในการจัดการนาข้าวของทุกคนกัน นะครับ เพื่อนๆปวดหัวไหม กับหญ้าเนี่ยหญ้าลิเกเนี่ย ที่มัน เดี๋ยวผมขอกลับกล้องนิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ที่ถนนอะ ที่ถนนนะ เนี่ยที่มันกำลังขึ้นเป็นเบี้ยเล็กๆอะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมครับ อ้าววันนี้ มาคุยเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้มาพูดเรื่อง หญ้าลิเก กันบ้างดีกว่า เนาะ เผื่อจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันได้ครับเหตุที่เรา มีความมั่นใจพอสมควร กับเหตุการณ์และกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะเพื่อนๆเรื่องต้นเรื่องมันมาจากไอ้ช่วงที่ผมออกรถดำนาแรกๆนะยุคแรกๆ ผมไม่รู้วิธีการในการจัดการวัชพืชในนาข้าวนาดำเลยนะเพื่อนๆนะผมไม่รู้เลย แล้วผมก็โลกสวยไงก็คิดเหมือนตัวเองอ่ะเหมือนสมัยว่าเอามือดำสมัยโบราณอ่ะนะ ใส่น้ำเดี๋ยวมันก็ ไม่มีวัชพืชไม่มีหญ้าขึ้นเองแหละ ไอเราก็คิดอย่างนั้นไง แต่พอดำไปแล้วได้สักประมาณสัก30 วันนะเพื่อนๆโอ้งานช้างเลยครับเพื่อนๆมาเรื่องเลยมาเรื่องก็คือไอ้พุ่มพวงไอ้หญ้าลิเกที่เนี่ยบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่กกแดงๆเนี่ยที่ผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูอะ เพียบเลยเพื่อนๆขึ้นแบบโอ้โหมองไม่เห็นข้าวดำเราเลย เรา เนี่ยนะผมอยู่ใกล้ถนน ด้านนู้นอะ ถนนนาปลายนามันติดถนนใช่ไหม ผมก็ได้ยินชาวบ้านเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกว่าอู้ข้าวดำอะมีแต่หญ้าไหนบอกว่าดำแล้วไม่มีหญ้าไม่มีข้าวดีดไง กอกหูผมกอกหูผม ฝังใจเพื่อนๆดันดน ลองยาตั้งเยอะแยะนะหลายตัว สารพัดยี่ห้อเลยที่ผมลองนะ แล้ว เอาว่าสรุปว่าไอ้ที่พึงพอใจมากที่สุดกับประสิทธิภาพในการจัดการนะที่ชัดเจนเลยนะ ชัดเจนที่สุดเลยนะ ไอ้ตัวเอท็อกซี่ซัลฟูรอนกับ พิโนซาฟอปพีเอทิลครับเพื่อนๆ ที่ดีนะที่ดีสำหรับผมเลยนะ ที่ผมเชื่อใจมันมากที่สุดกับยาลิเกนะ เวลาฉีดอะ ประสิทธิภาพในการทำลายอะเพื่อนๆเนี่ยระยะของต้นอะ ควรจะอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยต้นเป็นเบี้ยประมาณนี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้นะเนี่ย มันจะได้ประสิทธิภาพในการทำลายสูงมากเลยกับยาตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะ มันก็ มีหลายบริษัทนะเพื่อนๆนะที่ผลิต สารตัวนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูเอาว่ามันจะเอากลุ่มที่บวกอะที่ผสมอะ เป็นกลุ่มไหนตัวไหนนะแต่ ที่ผมมั่นใจก็มันมากที่สุดอะคือ ต้นมันใหญ่กว่านี้อีกเพื่อนๆ เนี่ยยาลิเกนะ ที่มันอยู่ในนาดำอะล่องแถวนาดำครับ แล้วผมก็เอา ช่วงนั้นยังไม่รู้เลยว่า มันต้องไม่มีน้ำ ช่วงนั้นนะยังไม่รู้เลยว่ามันต้องไม่มีน้ำเวลาฉีดนะก็ฉีดไปทั้งมีน้ำทั้งไม่มีน้ำปนกันไปหมดเพื่อนๆสรุปก็คือ ประสิทธิภาพในการทำลายของมัน ได้สูงถึง 90% เลย นะประสิทธิภาพในการทำลาย ตัวหญ้าลิเกนะ มันก็เลยทำให้ผมมั่นใจก็มันมากที่สุดนะไอ้ตัวนี้ยาตัวนี้นะ เรา ช่วงหลังอ่ะ ก็ลองเอามันกลับมาใช้ใหม่ กลับมาใช้แล้วก็ลองเทียบเคียงกับ หลักองค์ความรู้ของเราอะว่าเฮ้ยก่อนจะฉีดมึงต้องเอาน้ำออกก่อนนะ คือให้พื้นมันแห้งอะครับเพื่อนๆให้พื้นมันเนี่ยให้พื้นมันเป็นอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องแตกระแหงอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันพื้นมันเป็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็ได้มีความชื้นอย่างเงี้ย ฉีดไปนะเพื่อนๆฉีดไปนะได้ประมาณสัก3วันแล้วเอาน้ำเข้าครับ อาการมันก็คือว่าที่โคนมันจะมีรอยช้ำแล้วก็ เน่าครับเพื่อนๆมันจะเน่าที่โคนเนี่ย มันจะรุดที่โคนนะครับ แล้วต้นเนี่ยมันจะยังเขียวอยู่นะเพื่อนๆนะมันจะไม่เหลือง นั่นคืออาการที่ยามันทำลาย หลังจากเราพ่นได้ประมาณ3วันเราใส่น้ำเข้าไปเพื่อนๆ พอใส่น้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็ พยายามคุมระดับน้ำให้นิ่งให้ได้ มันอาจจะไม่ซีเรียสมากนะเพื่อนๆว่าต้องเป็นที่ลึกที่สูงที่ต่ำครับ ไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะใส่ได้ใส่ไม่ได้ครับ เท่าที่ผมเห็นนะว่ามัน ประสิทธิภาพการทำลายของมันอ่ะ มันทำลายได้หมดอ่ะ เพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาคือหลังจากมันทำลายต้นแม่ต้นรักได้เนี่ยเพื่อนๆถ้าน้ำมันขึ้นไม่ถึงอ่ะ ตาไหมมันจะเกิดได้ที่ผมสังเกตเห็นนะ ดังนั้นน่ะไอการ ใช้น้ำอ่ะมันจึงมี ความสำคัญสูงมาก ข้อนี้ก็เป็น เทคนิคอีกอย่างนึงเลยนะ ที่ผมพอจะแชร์ให้คุณเข้าใจได้ว่า วิธีการใช้ยาตัวนี้ให้ได้ประสิทธิภาพกับพื้นที่นาแบบสะเทินน้ำสะเทินบกมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างครับ ก็ตัวเอท็อกซี่นั่นแหละ เอท็อกซี่ซัลฟูรอนแล้วก็บวกด้วยฟิโนซาฟอปพีเอทิลนะเพื่อนๆอัตราการใช้ที่ผมใช้ ตอนนั้น ไม่ได้ใช้ถึงนะตอนนั้นก็ใช้ตามฉลากนั่นแหละแต่ พอช่วงหลังอ่ะ เริ่มปรับเริ่มลอง อะไรใหม่ๆขึ้นอ่ะก็เลยใช้500 1 ลิตรต่อพื้นที่5ไร่ ฉีดระยะที่ต้นหญ้ามัน เนี่ยดังที่ผมให้เพื่อนๆดูนี่แหละ ปรากฏว่าตายดีครับเพื่อนๆตายดีมากๆเลย ตายดี วันนี้ก็ มันก็เป็น สาระแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่อยากจะเอามาฝากให้ทุกคน ได้ดูกันว่า ปัญหาที่เราเจอกันอยู่ทุกวันน่ะตื่นเช้ามาเราก็เห็นตื่นเช้ามาเราก็เห็นแล้วบางคนถ้าเป็นมือใหม่ด้วยก็เกาหัวยิกเลย กับไอ้ปัญหาเนี่ยหญ้าลิเกเนี่ย ผมเชื่อว่าวันนี้มันน่าจะช่วย ตอบโจทย์ กับข้อสงสัยกับเพื่อนๆหลายๆคนได้อีก ไม่ใช่น้อยเลยครับ